อุ๊ย ใครเอ่ย มูฟออนไวไม่ผิดที่เลิกเพราะไปต่อไม่ไหวหรือมีใครแต่แรก วงการบันเทิงไทยมีเรื่องให้เผือกไม่หยุดจริงๆ เพราะล่าสุดเพจเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้ทิ้งบอมให้ลูกเพจได้ทำการบ้านใช้สมองกันอีกแล้ว เมื่อเจ๊มอยบอกว่าการ move on ไวไม่ผิด แต่อาจทำให้แฟนเก่าเข้าใจผิดว่า เอ้า ที่เลิกกับกูเพราะไปต่อไม่ไหว หรือมึงมีใครตั้งแต่แรก กูไม่เข้าข้างใครละกัน แฮชแท็ก อยู่ทีมตัวเอง แฮชแท็ก อีพิมเมียทนายเจมส์กิ๊กทนายตั้มว่าแต่จะเป็นคู่ไหนลองส่องไปความคิดเห็นจากชาวเน็ตดู ไม่ว่าจะเป็นงืมเสียงหนุ่มกรรชัย เขาหมดรักเลิกโทษคนอื่น ยอมรับความจริงเถอะ เอาเป็นว่าแบบนี้เลิกได้ก็ดี ดีกว่าคบซ้อนให้เราเสียน้ำตามากมายในภายหลัง เป็นกลจให้นะ เหมือนปีที่แล้วเลยฮ่าฮ่าตรงเฉย ใครจะแชท ใครจะแชทให้มีหลักฐานก็แชทไปเถอะ กูไปจับมือกับทนายเจมส์ดีกว่า บายใจดี อุ๊ย แล้วพอยอบอกยังรักกันดีกับแฟน ตอนแรกก็ทนได้หมดแหละ พอมีคนอื่นนั่นแหละ ทนไม่ได้ทันทีฮ่าฮ่าสามวันเลิกมีใหม่ ก็คือไม่ผิด แต่ทำร้ายจิตใจแฟนเก่ามากนะ บอกเลยร้องไห้